การสร้างแบบทดสอบแบบเรียงลำดับ Sequence ค่ะสำหรับการสร้างแบบทดสอบแบบเรียงลำดับนะคะ แบบทดสอบแบบเรียงลำดับนี้เป็นแบบทดสอบที่ต้องการให้ผู้ทดสอบนั้นได้จัดลำดับก่อนหลัง ในคำถามที่ผู้สอนต้องการทดสอบความเข้าใจในการเรียงลำดับก่อนหลังค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการสร้างแบบทดสอบแบบเรียงลำดับ กันก่อนนะคะว่ามีวิธีการสร้างแบบทดสอบอย่างไร ขั้นแรกก็จะเข้าไปที่โปรแกรม Adobe Captivate นะคะ คลิกที่ Blank Project ค่ะ แล้วก็เลือกโอเคนะคะ จะปรากฏหน้าต่างของ Adobe Captivate ขึ้นมานะคะ จากนั้นไปที่เมนูบาร์เลือก Quiz เลือก Question Slide แล้วกดเลือก Sequence จากนั้นก็คลิก Guided Question ได้เลยนะคะ จะเมื่อคลิกรูปแบบการสร้างแบบทดสอบแล้วนะคะ เราก็จะได้พบกับหน้าต่างที่ให้เราทำการสร้างแบบทดสอบ โดยมีแท็บ ให้ ได้กำหนดค่าต่างๆจำนวน สาม แท็บดังนี้นะคะ Question ใช้สร้างคำถามคำตอบคะแนนรวมทั้งกำหนดไว้ด้วยว่าข้อใดถูก แท็บ Option เป็นแท็บที่ใช้กำหนดว่าเมื่อผู้เรียนทดสอบแล้วถูกหรือผิดให้ไปที่ใดต่อไป และยังสามารถกำหนดได้ว่าให้ผู้เรียนสามารถทำการเลือกแบบทดสอบได้กี่ครั้งค่ะ แท็บ Reporting เป็นแท็บที่เตรียมไว้สำหรับเชื่อมต่อกับระบบ แอล เอ็ม เอส และยังสามารถกำหนดระยะเวลาในการทำข้อสอบ ข้อนั้นๆได้ด้วยว่าเราจะให้ผู้เรียนมีเวลาทำข้อสอบกี่นาทีค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะทำการกำหนดค่าต่างๆในแต่ละหัวข้อนั้นได้อย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ในแท็บ Question นะคะ เป็นแท็บที่ใช้ในการตั้งคำถามหน้านี้เราจะพบกับส่วนหลักๆอยู่สองส่วนด้วยกันคือ ส่วนของคำถามนะคะ Question และส่วนของคำตอบ ก็คือ Answer โดยทั้งสองจะแยกออกจากกันอย่างชัดเจน เราสามารถกำหนดคำถามคำตอบได้ดังนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนของ question ในส่วนหัวข้อของ question จะมีอยู่ สาม ส่วนให้กรอกข้อมูลลงไป โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ Name ให้กรอกชื่อของแบบทดสอบลงไปนะคะ Question ให้กรอกคำถามของแบบทดสอบลงไป Point Point เป็นการกรอกจำนวนคะแนนลงไป เช่น ถ้าต้องการให้ข้อนี้ สิบ คะแนน ก็กรอกตัวเลข สิบ ลงไปค่ะ Answer ในส่วนนี้เราใช้ในการกรอกคำตอบที่มีการเรียงลำดับอย่างถูกต้องลงไปค่ะ ค่ะ เมื่อเรากรอกคำตอบลงไปในช่อง Answers แล้วนะคะ เราก็มาทำขั้นวิธีการออกแบบทดสอบขั้นต่อไปนะคะ คลิกโอเคได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเรากรอกแบบทดสอบของเราลงไปแล้ว จะเห็นได้ว่าในขั้นตอนนี้ระบบได้ทำการเพิ่มแบบทดสอบเข้ามาในโปรเจกต์ของเราแล้วนะคะ โดยสังเกตได้จากจำนวนสไลด์จะเพิ่มขึ้นมา เราสามารถจัดวางตำแหน่งของสิ่งต่างๆได้ตามปกติค่ะ หรือถ้าต้องการแก้ไขแบบทดสอบของเราให้คลิกที่ปุ่ม Edit Question นะคะ ซึ่งอยู่เหนือ stage ทางซ้ายมือค่ะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการแก้ไขโปรเจกต์งานของเรา เราก็สามารถขอดูโปรเจกต์งานของเราได้นะคะ โดยเข้าไปที่ Preview เลือกโปรเจกต์นะคะ หรือกด เอฟ สี่ ที่คีย์บอร์ดได้เลยค่ะ ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็จะเสร็จสิ้นการสร้างแบบทดสอบแบบเรียงลำดับแล้วนะคะ ค่ะ มันก็ไม่ได้ยากเลยนะคะสำหรับการสร้างแบบทดสอบแบบเรียงลำดับค่ะ สามารถทำได้ง่าย และสามารถสนุกไปกับมันได้ด้วยนะคะ